วันนี้นะคะก็จะมารีวิววิธีการติดตั้งวิงไฟหน้าของ Forza สามร้อยห้าสิบ ตัว All New ยี่สิบสาม นะคะ ขั้นแรกก็คือตัวชิ้นงานนะคะ จะต้องเจาะผ่านชิ้นดำใต้ไฟอันนี้นะคะ ก็คือตัววิงเนี้ยใช้กับรุ่นตัวเก่าได้เลย วิธีการก็คือที่ร้านจะมีน็อตเป็นเกลียวปล่อย แล้วก็เป็นลูกยางแบบนี้ไปให้
โอ้โหขอครับกล้องด้วย
วางตำแหน่งนะคะ ตรงกลางเนี้ยให้มันตรงก่อน แล้วก็ขันเข้าไปเลย ออกแรงนิดนึง แบบนี้แบบที่ช่างกำลังทำอันนี้ก็ขันเข้าไปนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้แน่นขอแค่คาเข้าไปก่อน ทีเนี้ยระยะห่างเนี่ยมันจะเยอะลูกค้าจะชอบบอกว่ามันติดไม่ได้ มันติดได้ต้องดันหน่อยชิ้นงานมันงอได้นิดนึง ยิ่งถ้าเป็นงานสีจะติดง่ายมาก ถ้างานคาร์บอนมันก็จะแข็งกว่าหน่อย อ่ะจะเป็นแบบนี้
ตรงมาพี่ติ
อิงจากตรงกลางนี้
ของเขาของเรา กูยังสบาย
นี่นะคะ วางตำแหน่งแล้วก็เกลียวปล่อยดัน ถ้าจะให้ง่ายลูกค้าทำ remark ไว้ก่อน แล้วก็เอาเกลียวปล่อยอะขันไว้ให้มันเป็นรูก่อน ทีนี้ก็จะติดง่าย
กำลังร้อนแตก มันเดินตามเกมไปสิ
เนี่ยพออีกฝั่งหนึ่งแน่นแล้วนะคะ ก็มาขันอีกฝั่งหนึ่ง
เจาะต้องเจาะเอา
เนี่ยขันแค่พอมันมันชิดมันแน่นได้แล้วก็เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวให้ดู
เป็น
อันนี้คือเป็นยางสีดำนะคะ ที่ร้านให้ลองไป มันจะแนบพอดีเลยไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดไอ้ด้านหน้าตัวนี้ ด้านหน้าตัวนี้คือชิดแล้ว ด้านข้างก็จะเห็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูหน้าเต็ม
ทำล้อตรง
อ่ะหน้าเต็มก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ทรงสวย